すごい。すごい。すごい。大きい。形はちょっとおかしいね。
สวัสดีค่ะ แม่บ้านชื่อบุค่ะ วันนี้พาขึ้นเขาไปเก็บผักที่สวนพี่สาวของแม่ย่า อากาศกำลังดีเลยค่ะ แม่ย่ากำลังหลงทางค่ะ ปกติถ้ามากับพี่สาว เขาก็จะนั่งรถมากัน แต่นี่เราเดินไปแกก็เลยหลงหลงอะค่ะ อากาศดี ถือโอกาสเดินทอดน่องไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเจอนันเต็งเข้า อันนี้กินไม่ได้นะคะ ตอนปีใหม่คนญี่ปุ่นไปแขวนหน้าบ้านค่ะ
玉ねぎ。
เจอสวนเขาปลูกกระเทียมนะคะ ไม่ใช่หอมหัวใหญ่ เข้าใจผิด <laughs> ค่ะ มาถึงสวนผักของพี่สาวย่าแล้ว ผักสวยมาก เขียวชอุ่มเลยค่ะ
すごいね。
ย่าบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ปลูกทิ้งไว้ ได้น้ำได้ฝนได้ดินดี
綺麗だね。
มันก็โตสวยงามขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ
こ、こののの上ね。これ、人参。これ、これママ見てるね。
แค่ละ
うん、いいのだ。
ผักนี้ชื่อผักโนซาวาน่านะคะ คนญี่ปุ่นเอาไปทำสเกโมโนค่ะ หรือผักดองแบบญี่ปุ่นนั่นเอง
はじめに。あ、そう。うん。
ย่าถอนมาให้เราช่วยตัดหัวมันออกให้ จริงๆหัวมันก็ใช้ได้นะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็ไปทำสเกโมโนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าย่าไปทำสเกโมโนแบบไหนยังไม่เคยเห็นค่ะ เคยกินแต่ต้นโนซาวานะที่เป็นผักดองเนี่ยอร่อยดีนะคะ ดองแบบไหนก็ได้ ดองเกลือก็ได้ ดองโชยุก็ได้ สูตรที่แม่ย่าทำประจำนะคะ ก็จะดองใส่โชยุหรือว่าซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแดงลงไปด้วย รสชาติมันก็จะออกเค็มหวานกำลังดี
すごい。お母さん、ママ取りたい。もうママ、ちょっともう、ものを作った時にママに読んでね、お母さん。うん。見たいから。
あ。
でっかくな、知らないでいたらでっかくなったんだな。
พี่สาวของแม่ย่านี่อายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะ
すごい。
แต่แข็งแรงมากทำงานว่องไวยังกับคนหนุ่มคนสาวเลยค่ะ
ママ読んで。いい女になってたな。いい女。はいよ。はい、ありがとうございます。
ได้มากันเยอะพอสมควรแล้วค่ะ ป๊าป๊าก็เริ่มมัดละ จะเอาขนขึ้นรถละ ย่าบอกว่าถ้ามันเยอะเกินฉันก็ทำไม่ไหวนะ พอแล้วพอแล้ว พี่สาวย่าก็ยัดเยียดให้ใหญ่เลยค่ะ ต้นเนี้ยเห็นมันใหญ่มากค่ะ มาม่าก็เลยทนไม่ไหวขอเก็บสักต้นเถอะ จะมาทำต้มจับฉ่ายกินค่ะ
ああ、株株株があるんだよ。あ、株？そうなんだ。これ株なんだ。
สังเกตความใหญ่สิคะ ยกมือเดียวไม่ขึ้นน่ะ มือเกร็งหมดแล้วค่ะ <laughs> ดูสิ ต้นนะเนี่ย อะไรอะมันจะใหญ่ขนาดนี้ ผักกาดยักษ์ ว้าว ใหญ่มาก โอ้ สวยมากเลย โอ้ แต่ละหัวนี่แบบ สามกิโลอัพเนอะ อันนี้ยังไม่ค่อยห่อเท่าไหร่ นี่ใหญ่มาก ตาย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  อะไรมันจะสวยงามขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยดู หัวนี้ สุดยอดเลย หัวนี้กินได้หนึ่งเดือนไหมเนี่ย โหすごい、素晴らしい。すごい。人参？人参？
それは早く巻いたんだから。
うん。
あの、うんと、混んでるとこね。あ、こ、混んでるとこ、あの、あれして。
混んでるとこか。混んでるとこで。うん。
うわー、いいな。
อ๋อ 簡単
うん、はい。
もう一個
いい、うん。
はい
はい、はい、それでいい。
はいはい、ありがとうございます。
はい。これでじゃあ、これは。
อันนี้ก็หัวผักกาด หัวไชเท้า โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอะดู ใหญ่กว่ามือเราอีกอะ ดูสิ โอ้ อยากดึงมาก ใหญ่ใหญ่ ดินก็ดี อากาศก็ดีเนาะ ทุกอย่างมันเป็นใจอะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ ดูต้นหอมสิ เบ้อเร่อเลย กระหล่ำปีน่าจะตัดไปแล้วนะคะ หัวนี้ หัวนี้ยังไม่ค่อยห่อเลย เนี่ยยาก็ไม่ฉีดนะคะ แมลงก็ไม่กิน อากาศมันเย็นนะคะ แมลงก็คงไม่กินเนาะ เนี่ยหัวนี้ห่อแล้ว หัวนี้ห่อแล้ว กระหล่ำปลี สวยมากเลยอะ ถ้าบ้านเรานี่ต้องยาฆ่าแมลงอย่างหนัก
待って。
はい。硬いの方、お母さん。
ย่ากดดูหัวที่มันแน่นๆหนักๆค่ะ ถึงจะตัดได้
はい。じゃあ、ママ取るね。
ผักกาดขาวสวยมากค่ะ แล้วก็หัวใหญ่มากด้วย
はい。切ります。
เราอะอยากตัด แม่ย่าใหญ่เขาก็บอกว่ากลัวเราจะอันตรายนะ เพราะมันหัวใหญ่ เดี๋ยวโดนมีดเฉือน แกก็บอกว่าเวลาตัดให้เอียงมานิดนึง แล้วก็ตัดลงไปเฉียงๆค่ะ จะได้ไม่ต้องโดนหัวมัน
すごい。
เห็นความใหญ่ของผักกาดขาวยักษ์ไหมคะ นี่คือต้องอุ้มเลยนะคะ เนี่ยบอกตรงๆว่ามันใหญ่ค่ะ เหมือนเด็กแรกเกิดเลยประมาณนั้นนะความหนัก นี่แม่ย่าใหญ่นะคะ เขาบอกว่ามันหนักมาก เขาทำคนเดียวลำบากเลยนะคะ เพราะว่ามันหนัก เวลาเขาทำคนเดียวอะเหนื่อยค่ะ
すごい大きい。
น่าเห็นใจแกเนาะ คือผักมันใหญ่เกินนะคะ ดูสิคะ ต้องแบกเลยค่ะ
人にみんな分けてやったけど、一人でやるって大変なんだよ、これな。
うん。
そうだよ。
大きいですよね。
うん。ここんとこもうな、
うん。
しっかり根っこんとこが、うん、
うん。
こういうふうになってる。
ごキロくらい。
揺らすんで。な。
うん。うん。
うん、いいよ。
うんよ。
โอ้すいません、ありがとうございました。すいませんね。 <laughs> おー、すごい。ああ。
อันนี้เป็นหัวผักกาดสำหรับทำโอเด้งค่ะ
おー、すごい。
เขาเรียกโอเด้งไดคอน เวลาใช้ทำโอเด้งนะคะ จะใช้เวลาต้มไม่นาน มันจะนิ่มค่ะ แล้วก็หวาน
おー、すごい。
いいのこんなの。いい、持ってきな。
えー、
だんだん。
すごいね。
力あるもん。
ส่วนหัวผักกาดอันเนี้ยเรียกโอโรชิไดคอนนะคะ เป็นไดคอนหรือหัวผักกาดที่ใช้ทำโอโรชิก็คือขูดขูด
ああ、長いからね。
กินกับปลาย่างหรือว่าที่เขาใส่น้ำจิ้มเทมปุระนะคะ
ありがとうございました。
แบบนั้นนะคะ จะมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะคะ
大きい。形はちょっとおかしいね。
ได้ผักเต็มหลังรถเลย ส่วนใบของหัวผักกาดเนี่ยคะ แม่ย่าใหญ่บอกว่าตัดแล้วก็เอาทิ้งไว้ตรงเนี้ยค่ะ เขาจะเก็บไว้ทำปุ๋ยอินทรีย์ต่อนะคะ
よかった、昼からな。雨降ると思う。さっきな。
พี่สาวแม่ย่าเอาแอปเปิลฟูจิมาให้ด้วยค่ะ
เต็มหลังรถเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปซุปเปอร์ต่อ จะไปซื้อปลามาต้มใส่หัวผักกาด ถึงร้านปลาแล้วค่ะ ร้านเนี้ยของสดมากมาจากทะเลเลยนะคะ เราจะซื้อปลาที่ชื่อว่าปลาบุหรี่ค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เมนูนี้เรียกบุหรี่ไดคอน นี่เป็นเบสน้ำซุปนะคะ มีขิงค่ะ จะได้ไม่คาว ตัดแล้วก็ล้างหัวผักกาดให้เรียบร้อย น้ำซุปก็จะมีน้ำดาชินะคะ เราซื้อเป็นขวดมาค่ะ ไม่ต้องต้มเอง ซือยุ มิริน โชยุ ใส่นิดหน่อยเพิ่มสีนะคะ อย่าใส่เยอะจะเค็มไป แล้วก็เบสน้ำซุปที่เราซื้อมานะคะ ระหว่างนั้นก็ลวกเนื้อปลานะคะ เพื่อที่ปลาจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยเวลาเราต้มนะคะ ใส่น้ำตาลแดงไปสองช้อนค่ะ เมนูนี้จะออกเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว อย่าลืมขิงนะคะ ใส่หั่นลงไปด้วย เพราะว่าจะทำให้ลดกลิ่นคาวของปลา ส่วนฝาหม้อเนี้ย มาม่าจะทำเอาอลูมิเนียมฟอยล์มาเจาะรูอะค่ะ มันจะได้ไม่ต้องปิดเหมือนฝาหม้อ มันจะไม่อร่อยนะคะ แบบนั้นให้มันละอุ เป็นยังไงคะ ต้มไปแค่สี่สิบนาที ดูน่ากินไหมคะ อย่าลืมโรยต้นหอมญี่ปุ่นด้วยนะคะ แม่บ้านขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย